สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชม เคียตำลึงนะครับ นี่ครับเคียตำลึงเก็บมาจากป่าครับ เก็บมาจากป่าถ้าเห็นอยู่ในป่าในดงก็เก็บมาเลยนะครับ นี่ครับ เราจะตัดออก เป็นป่องเป็นป่องนะครับ ตัดออกเป็นป่องเป็นป่อง ที่มาปลูกเสียบไว้ข้างบ้านนะครับ ปลูกแล้วก็ นะครับตอนนี้ผมก็จะใส่กระถางครับ ตัดออกมาครับ นี่รากมันครับท่านผู้ชมนี่รากมัน เห็นในป่าในดงเก็บมาครับ เก็บมาเพื่อที่จะมาเสียบครับนี่กระถาง กระถางครับ ขาครับ ปลูกไว้ได้กินแล้วครับ เกษตรผสมผสานครับ กินแล้วครับ เคี้ยเนี่ยผมปลูกไว้หลายครับ เก็บไว้เก็บใส่ต้มมะม่านะครับเนาะ เก็บใส่ต้มมะม่านะครับเนาะมีแต่ใบใหญ่ครับ ครับ ปลูกไว้ ข่าก็ออกนอแล้วครับ ข่าก็ออกนอแล้ว นี่เลยทำการตัดเป็นป่องเป็นป่อง นะครับ คล้ายๆเป็นไม้กระเทาวิเศษแล้วครับ <laughs> เคี้ยยังไงแล้วครับ ก็จะได้ตัดใส่กระถางปลูกไว้ ข้างบ้านไว้จะกินนะครับ ต้มลวกแก้วต้มใส่มาม่าก็ได้นะครับ ผักใบเขียว ผักปลอดสารพิษครับ ร่างกายแข็งแรงครับ ใบใหญ่ๆเลยครับ ใบใหญ่ๆนี่ครับผมปลูกไว้ ข้างบ้านครับ ครับขึ้นเต็มเลยครับ ผมเห็นผมก็จะเก็บมาเสียบมาเสียบ ปลูกไว้ ใบใหญ่ดู นะครับ ยอดมัน ไปเก็บใส่ต้มมาม่าลวกกินกับแจ่วอย่างดีเลยครับ ผัก ต้นเคี่ย ตำลึงมันปลูกง่ายครับ เก็บมาเสียบทิ้งไว้แล้วมันก็ขึ้นเองนะครับ เห็นอยู่ป่าอยู่ตรงไหนเก็บมาโลดเด้อครับเด้อ ปลูกไว้เพื่อกินครับ ถ้าบ่ปลูกก็บ่ได้กินครับ ดีกว่าไปซื้อเด้อครับเด้อ ดีกว่าไปซื้อเพิ่นนี่ปลูกไว้ถ้ากิน เดี๋ยวผมก็จะได้ทำการปลูกกันเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เด้อครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ